สวัสดีครับผมสมชายเจิมสุรวงศ์
สวัสดีค่ะณัฐพัฒน์ฉันทะสุวรรณกุลและชมรมบัวหลวง SME เพื่อนของคุณค่ะ
และชมรมบัวหลวง SME เพื่อนของคุณ วันนี้เราอยู่ที่ชลบุรีครับ
ที่นี่ชลบุรีเหรอคะ ไม่มีทะเลเหรอคะวันนี้
เนื่องจากเราไม่ได้มาทะเลแต่เราจะมาชมผลปาล์มที่เป็นโรงงานที่ผลิตน้ำมันปาล์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
วันนี้นะคะเรามาตามรอยธุรกิจดาวเด่น กลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์ค่ะ
เราจะมาดูครับว่าบริษัทนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผจญคลื่นอะไรมากมายกับตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับ ท่านประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับกลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์นะครับคุณสุภชัยจินตรเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับต้องขอเรียกว่าพี่ก๊อฟนะครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ
ครับผม ครับ เรา ได้ตั้งคำถามตัวเองตลอดทางว่าเรามารู้จักเนี่ยเพราะว่าอดีตเคยเป็น เกษตรกรอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเกษตรกร
ครับลองเล่าในตอนนั้นเป็นยังไงครับเกษตรกร
ครับก็คือภาคตะวันออกเนี่ยปลูกปาล์มมา30กว่าปีละ
ครับ ครับ
ตอน แต่ว่าบริษัทสุขสมบูรณ์เนี่ยเพิ่งมีมาประมาณ22ปี
22 ปี
ก่อนหน้านั้น10กว่าปีเนี่ยเรามีการปลูกปาล์มที่นี่มานะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยนำต้นกล้าปาล์มแล้วมาปลูกปาล์มที่นี่เป็น กลุ่มแรกๆของภาคตะวันออก
ครับผม
แต่ตอนนั้นเรามีปัญหาก็คือเราต้องส่งปาล์มไปภาคใต้
ครับ
อ๋อ
ก็คือไปกลับเนี่ยอย่างที่เราส่งไปกระบี่ไปชุมพรไปกลับเนี่ยต้องระยะทางต้อง 2,000 กิโล
อืม
นะครับเราส่งปาล์มอย่างนี้มาเป็น10ปี
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็เพิ่งเรียนจบมานะ
อ่าฮะ
ก็เลยตระหนักว่าตอนนั้นดีเซลมันยังไม่แพงลิตรหนึ่ง
อ่า
6-7 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประมาณ30กว่าบาทคงแย่แน่
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราก็มองว่าภาคตะวันออกไม่มีโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเลย
อ่า
อืม
อันนั้นที่เราสร้างโรงงานที่นี่ขึ้นมาเนี่ยสร้างเพราะความจำเป็น ไม่ได้เพราะความอยากสร้างนะเพราะว่าไม่มีที่ส่ง
ว่าเขาอยาก อ๋อ
อ่า
แต่ทีนี้ว่าด้วยความจำเป็นที่เราสร้างเนี่ยตอนนั้นด้วยภาวะตอนที่เราสร้างนั้นเป็นปี 40 นะครับซึ่งเป็นเกษตรกรอย่างเดียวเลย
ถูกจ้าเอ๋เลย
อ่า
ซึ่งตอนนั้นการที่จะกู้แบงก์หรืออะไรก็ยังไม่ใช่ง่ายแล้วก็ธุรกิจตอนนั้นก็มีปัญหาหมดแต่ด้วยความมีปัญหาตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความโชคดี
ยาก
อืม
ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องแรงงานช่างผู้รับเหมาก็ว่าง
ค่ะ
ครับ
นะเหล็กก็ราคาถูก นะครับเหล็กตอนนั้นรู้สึกจำได้ว่าเหล็ก แต่เก่ากิโล6 บาทเอง
6 บาทประมาณ6 บาท
เหล็กใหม่ก็แค่11 บาทซึ่งปัจจุบันเหล็กใหม่30กว่าบาทแล้วเนาะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ใช่
ก็กลายเป็นว่าในวิกฤตตรงนั้นเนี่ย มันก็มีความโชคดีอยู่ที่ว่า มันทำให้เรามีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจแบบนี้มาได้
แต่ว่ามองเห็นนะมองเห็นว่า
ใช่ครับ
นั่นคือมันเป็นปัจจัยหลักเลยที่ว่าเราจะผันตัวจากเกษตรธรรมดาเป็นเกษตรอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
นะก็คือต้องมีการสร้างโรงงานเพราะว่าเราจะเคลื่อนย้ายตัวเองไปถึงทางใต้นี่ลำบากมาก
ใช่ครับแต่ตอนนั้นเราเองก็ไม่มีความรู้เลยนะครับ
แล้วครับ
อืม
ก็คือเป็นเกษตรกร
ค่ะ
แล้วทำยังไงครับพอไม่มีความรู้อยู่วันนี้คนเกษตรกรจะบอกจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาเลยมัน
นะครับ อันนี้ฮะก็สถานการณ์บีบบังคับ
ยังไงครับผม
ก็คือเราเป็นเกษตรกรเนาะโรงงานก็ไม่เคยทำอันนี้ก็เลยทำให้เราต้องไป ไปเห็นแล้วกันไม่ใช่ไปศึกษานะเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าแล้วไอ้โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มหน้าตาเป็นยังไง
อ่า
ตอนนั้นยังไม่เคยเห็นเลย
แต่ผมก็เห็นแค่สกัดน้ำมันหมูนี่ก็ยุ่งยากนะนี่ทดสอบน้ำมันปาล์มเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่เพราะมันเกี่ยวพันกับคนจำนวนเยอะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับเราก็ไปดูงานทางใต้ซึ่งเราก็ได้ความเมตตาจากโรงงานทางใต้
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่เขาคิดว่าเราไม่คู่แข่งเขา
อืม
แล้วตอนนั้นโรงงานมีแค่10 กว่าแห่งในประเทศไทย
หมายความว่าตอนนั้นเราส่งไอ้เจ้าผลปาล์มจากบ้านเราลงไปที่โรงงานที่นั่นแล้วเราก็เริ่มไปขอดูจากเขา
ไปทางใต้ แต่เราก็ไปดูโรงงานเป็น10 แห่งนะฮะซึ่งตอนนั้นเราไม่มีเงินขนาดที่ว่าไปซื้อโรงงาน turnkey มาจากมาเลเซียเพราะว่าโรงงานเมืองไทยไม่มีใครผลิตโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มได้
อ่า ค่ะ
เราไม่มีเงินบอกว่าอ่ะจ่ายเงินไปเท่านี้สร้างโรงงานให้เราหน่อยเราไม่มีเงินแบบนั้น
ค่ะ
เราก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปดูเขาว่าเขาทำยังไงกระบวนการผลิตเป็นยังไงเครื่องจักรเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วเราด้วยงบประมาณที่จำกัดเราสามารถสร้างโรงงานอย่างนี้ขึ้นมาได้อย่างไร
ค่ะ
ในจำนวนเงินที่จำกัดครับผม
จากเกษตรกรมาเป็นโรงงานอย่างนี้มันปัญหาที่ก๊อฟเจอมียังไงบ้าง
คือมันโชคดีอย่างหนึ่งฮะตอนที่ผมสร้างโรงงานในปี 42 เนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้การช่วยเหลือจากแบงก์กรุงเทพในการที่จะช่วยเรื่องเงินกู้ในระยะต้นนะครับแล้วก็ตอนที่เราสร้างโรงงานตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะวิกฤต
ค่ะ
ปี 40
แต่ว่าในช่วงที่เราปีที่เราสร้างเนี่ยเราได้มีพอดีผมทำเรื่องกู้เงินแบงก์
อ่า
กับที่บ้านเนี่ยได้ใช้ ทางอะไรนะทางการเงินเนี่ยธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กรุงเทพอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เชิญผมเนี่ยไป สัมมนา เรื่อง SME
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมเป็นรู้สึกว่าเป็น SME รุ่นแรกของต่างจังหวัดตอนนี้มีการอบรมสัมมนาที่พัทยา
ครับ แล้วก็สอนอะไรครับวันนั้น
ตอนนั้นก็สอนก็คืออย่างท่านอาจารย์พันศักดิ์เนี่ย
ครับ
เขาก็สอนถึงว่าSME เนี่ย การที่เราจะไปหาเงินทุนเงินกู้จากแบงก์เนี่ยต้องทำยังไง
ค่ะ
แล้วการให้ธุรกิจอยู่รอดเนี่ยทำยังไงโชคดีอีกเรื่องหนึ่งคือเราได้เจอท่านโคสิต ท่านโคสิตได้เป็นประธานเปิดงานในวันนั้น
ค่ะ
ท่านโคสิต เขาบอกว่า SME เราเนี่ยถ้าจะสู้กับยักษ์ใหญ่หรือบริษัทขนาดใหญ่ได้เนี่ยเราต้องมีนวัตกรรม
ครับก็ขออนุญาตนะครับท่านโคสิตก็คือท่านโคสิตปั้นเปี่ยมรักอดีตก็ท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
คือท่านประธานกรรมการของธนาคารกรุงเทพนะครับครับ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นเขาบอกเลยว่านวัตกรรมเนี่ยมันเป็นหัวใจ ในการที่จะทำให้ SME เราเนี่ยอยู่รอดผมก็เลยกลับมาก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะสร้างโรงงาน อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งมันแตกต่างกับนวัตกรรมก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์พันศักดิ์บอกว่าแปลกใหม่ดี
ครับแปลกใหม่ดี
แปลก
ก็คือแปลกกว่าคนอื่นเขายังไงใหม่กว่าคนอื่นยังไงแล้วดีกว่าคนอื่นเขายังไง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ต้องดูว่าด้วยงบจำกัดเนี่ยเรามีคนอื่นเขาสร้างโรงงานตอนนั้นเงินใช้เงินทุนประมาณ 200-300 ล้าน
โอ้โห
อืม
เราต้องสร้างเสร็จภายในเงิน50 ล้าน
โอ้โห
อะ
ทีนี้กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาดูว่าเราจะลดขั้นตอนการผลิตได้อย่างไร
ครับ
นะขั้นตอนที่ไหนอันไหนที่ไม่จำเป็นกลายเป็นว่าเราต้องไปดูแล้วไปศึกษามากกว่าคนอื่นเขา การที่เรามีเงินน้อยงบประมาณจำกัดเราก็ต้องใส่ความรู้เข้าไปเยอะๆ
อืมค่ะ
ก็คือความรู้ก็คือว่าตัดอะไรทิ้งไปได้บ้าง นะครับ
เรียกว่าไม่จำเป็นก็คือตัดออกหมดเลย
ตัดทิ้งเลยกลายเป็นว่าตอนนั้นเราสร้างเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่าเครื่องจักรเราน้อยกว่าโรงงานทางใต้เนี่ยประมาณสัก 3-40% 50% ซึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นโรงงานที่2ที่3ที่4เนี่ยเราเครื่องจักรเราหายไปถึง
อ๋อ
50%
แต่ product ออกมาได้
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
เพราะว่าขั้นตอนการผลิตหรือว่าระยะทางในการผลิตมันสั้นลง
อ่า
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า หลังๆเราก็ใช้คำว่าตามหลักวิศวกรตามหลักเต๋าและเซน
เตาและเสร็จ
เต๋าและเซน
เอาและเป็น
แต่ถามว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอุปสรรคไหมมีครับก็คือตอนที่เรา สร้างโรงงานที่เนี่ยตอนนั้นมีพื้นที่ปลูกปาล์มแค่ 20,000 ไร่ ซึ่งโรงงาน ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องการพื้นที่ 100,000 ไร่เราก็เลยต้องกลายไปว่าเราต้องมาสร้างวัตถุดิบ ควบคู่ไปด้วย
ครับ
เออ
เราต้องมาดีลกับเกษตรกรเราต้องมาทำแปลงเพาะต้นกล้า
ค่ะ
เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเราก็ต้องเอาพันธุ์ที่ดีเพราะว่าเราเป็นผู้รับซื้อเนี่ยถ้าพันธุ์ที่ไม่ดีเกษตรกรไปปลูกพันธุ์ไม่ดีเราก็ต้องรับของที่ไม่ดี
อืมค่ะ
เราก็ต้องไปส่งเสริมเกษตรกรปลูกปาล์ม
ค่ะ
แล้วก็เพื่อจะเป็นวัตถุดิบในอนาคตเข้ามาดังนั้นในปีแรกๆเราวัตถุดิบเราเข้าโรงงานเราน้อยมากดังนั้นเราจะลงทุนสร้างโรงงานที่ลงทุนสูงก็ไม่ได้
ค่ะแล้วในเรื่องของการ บริหารจัดการนะคะ
ครับผม
ว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ก๊อฟบอกว่าวัตถุดิบเราเข้ามาเยอะแสดงว่า product เราก็ต้องออกมาเยอะเหมือนกัน
ครับตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการส่งเสริมการปลูกปาล์มเนี่ยปีละประมาณ1 ล้านต้น เราส่งเสริมมาจนถึงภาคเหนือภาคอีสานเลยนะ
อืมค่ะ
แต่ที่นี้ว่าเราเป็นคนที่สนับสนุนเขาปลูกใช่ไหมเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะเอาวัตถุดิบเข้ามาทั้งหมด
ค่ะ อ่า
สุขสมบูรณ์มีนโยบายว่าเกษตรกรที่เราส่งเสริมปลูกเนี่ยคุณมาส่งปาล์มคุณต้องส่งได้ทุกวัน
ค่ะ
จะไม่เห็นเกษตรกรมาลงปาล์มแล้วติดคิวต้องนอนค้างคืนทั้งคืนเนี่ย
อืม
ตลอด20 กว่าปีมาเราไม่เคยทำอย่างนั้น
ก็เคยเห็นอย่างนี้ที่เกษตรกรเขานั่งคอยคิวเพราะว่าบริษัทยังไม่เปิดก็นั่งต่อแถวยาวๆอันนี้ไม่ต้องใช่ไหมฮะ
ต่อคิวยาวๆแต่ว่า บางครั้งมีต่อคิวนี่คือมาจากทางใต้
อ๋อ
ภาครัฐให้เราบอกช่วยรับปาล์มทางใต้หน่อยใต้ล้นแล้วเดี๋ยวจะเทบนถนนแล้วบอกว่าช่วยรับหน่อยแต่เกษตรกรที่นี่เราลงได้ทุกวัน
อ๋อ อ่า
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องว่าการขยายกำลังการผลิต
ครับ
เราขยายการผลิตให้เพียงพอกับปริมาณปาล์มที่เข้าดังนั้นกำลังผลิตเราจะมากกว่าวัตถุดิบที่เราเข้า2 เท่าเสมอ
อ๋อค่ะเพื่อให้เพียงพอรับได้ตลอด
ใช่ครับเพราะเราเคยเป็นเกษตรกรมาก่อนไอ้ที่ว่าไปส่งอ้อยไปติดคิวหน้าโรงงานหลายๆวันส่งยางไปติดคิวอันเนี้ยเราไม่ให้เกิดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามีวัตถุดิบเยอะๆเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมีการระบายสินค้าออกไปเพราะเราอยู่ภาคตอนออกเนี่ยเราจะส่งน้ำมันดิบที่เรามีเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ออกนอกแบบคนทางใต้เขาก็ไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราส่งวัตถุดิบไปใต้เนี่ยคำส่งก็สูง
ใช่
อันนี้ก็เป็นการบีบเราอีกเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราอยากทำแต่ว่าต้องทำอีก
ค่ะ
ก็คือเรามาต่อยอดในเรื่องของไบโอดีเซล
อ่า
อ่า
ตอนนั้นเราทำไบโอดีเซลเป็นโรงแรกของประเทศไทยเลยนะ
อืม
แบบเมทิลเอเทอร์แบบมาตรฐานเราอยากทำไบโอดีเซลแล้วเราก็รู้ว่าเรามีปัญหาเราไม่มีโรงกลั่น เราก็ต้องมาสร้างโรงกลั่น
อ๋อสร้างโอกาสที่นี่อยู่ตอนนี้
ค่ะ
สร้างโรงกลั่นที่นี่ด้วย
อยู่ที่นี่ด้วย
โดยที่ว่าโรงกลั่นนี่ก็ต้องเป็นโรงกลั่นที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก
อ่า
ครับผม
เพราะว่าโรงสกัดเราก็ต้องสร้างในภาวะที่วัตถุดิบไม่เพียงพอ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นโรงงานที่ใช้พลังงานน้อยใช้คนน้อย
อ่า อ่าฮะ
นะครับเพื่อให้อยู่ได้
ครับ
นะครับโรงกลั่นเราก็ขยายแล้วก็ต้องมาหลังจากที่ทำโรงกลั่นเสร็จแล้วก็ต้องออกผลิตภัณฑ์อย่างพวกเนี่ยฮะน้ำมันทับทิมชัยโยเหล่านี้ออกมา
ค่ะ
เพื่อที่จะประบายสินค้าเราให้กับ ออกไปเพื่อที่จะได้รับวัตถุดิบจากเกษตรกรเข้ามาใหม่ได้
ค่ะ
ครับผม
อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าแบบผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี้ยก็คือมีหลาย ๆ แบรนด์เลยใช่ไหมคะที่อยู่ภายใต้ของกลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์ถูกไหมคะปกติที่เห็นมาไปก็จะเป็นพวกทับทิมที่วางขายตาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
shelf ในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างแบรนด์เห็นมีพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ โอ มีเนี่ยโอก้าขายเดียวในเซเว่น
ใช่
หรืออย่างชัยโยนี่ขายได้ยี่ปัว
อ๋อ ก็คือเรียกว่าตีตลาดไปรอบ
เราเป็นแบรนด์มาทีหลังเนาะ
ๆค่ะ
เราจะเอาแบรนด์เดียวไปสู้กับ เจ้าของแบรนด์หลักเนี่ยคงจะยากเราก็อาศัยที่วิธีป่าล้อมเมืองแต่กระจายเป็นหลายๆกลุ่มแบ่งเป็นหลายๆกองทัพแล้วกัน
หลายๆกองทัพ
<laughs> ครับผม
เรียกว่าหลาย ๆ กลุ่มผู้บริโภคสามารถเข้าถึง
ใช่ครับแล้วก็เจาะกลุ่มเฉพาะเจาะจงด้วยอย่างกลุ่มร้านอาหารอย่างกลุ่มฮอลิก้ากลุ่มแมคโครอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผมเรา
อืมค่ะ
พูดถึง
ก็จะเน้นกลุ่มนั้นไป
ในการที่จะบริหารงานที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วคุณก๊อฟเองเคยมีพี่เลี้ยงไหมครับเป็นยังไงบ้างครับ
พี่เลี้ยงที่ดีที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ย ธนาคารกรุงเทพนี่แหละ
ครับผม
นะครับช่วยเรื่องของสนับสนุนเรื่องการเงิน
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็มี เหล่าอาจารย์ไม่ใช่ว่าเราทำทุกอย่างได้เอง
อืม
เราจะมีทีมงานอาจารย์นักวิจัยอะไรต่างๆเข้ามาที่ผมมีสุขสมบูรณ์ทุกวันได้ทุกวันเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกครับได้จากทางแบงก์กรุงเทพ
ครับ
นะครับคือได้จากท่านอดีตประธานท่านโคสิตนะครับ
ครับ
ที่ได้กรุณาช่วยในเรื่องของการ เล่าถึงนวัตกรรมสำคัญกับ SME อย่างไรแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์พันศักดิ์
ครับลีลาของ
ซึ่งได้ใช้หลักสูตรของแบงก์กรุงเทพ
ครับผม
ค่ะ
ที่เป็นหลักสูตรเรียกว่าเร่งรัด
ครับ
ที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้และเรียนนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ภายใน2วันเนี่ยคุณสามารถเป็นนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุน รวมถึงการที่ว่าเราจะหาแหล่งเงินทุนหรือกู้แบงก์ได้ยังไงอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพี่วีนาที่มีความเมตตาสูงมาก
ครับ
นะครับที่ได้ดูแลพวกเราชมรม บัวหลวง SME อย่างดีสิ่งที่เราได้มาจากเรื่องของความรู้เหล่านี้ นะครับอย่างเช่นท่านโคสิตเลยสอนผมว่าเรื่องนวัตกรรมเรื่องหนึ่งละ แล้วก็บอกว่าเราทำประกอบการทางเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆมันหนีไม่พ้น 4 ข้อนี้
มีอะไรบ้างครับ
อ่า
ก็คืออย่างแรกคือความรู้
ความ
ความรู้
อย่างที่ผมบอกว่าผมจะทำโรงงานไม่ว่าจะเป็นโรงสกัดโรงกลั่นเราต้องหาความรู้
อืม
ให้ครอบคลุมเลย อันที่2ก็คือเรื่องของโน้ตฮาวท่านโคสิตสอนประจำนะฮะ คุณมีดีกว่าคนอื่นยังไง
อ่า
ครับผม
คุณเก่งกว่าคนอื่นตรงไหน
ค่ะ
ดีตรงไหน
คุณชนะคนอื่นเขาบ้างไหมมีตรงไหนที่คุณดีกว่าคนอื่นเขาถ้าเรายังหาตัวนี้ไม่เจอเราเป็น SME เนี่ยเราจะสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ยาก
อืมค่ะ
อันที่3ก็คือความสามารถในการจัดการ
ความสามารถในการจัดการ
ก็คือทำไปแล้วมันต้องมีปัญหา
อ่า
ใช่
คุณไปแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วไหม
อ๋อ
แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีไหม เพราะว่าSME เนี่ยก็คือความคล่องตัว
ครับ
ถ้าเป็น SME ที่ไม่คล่องตัวเราก็เป็น SME ที่ไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะบริษัทขนาดใหญ่เขาไม่มีความคล่องตัวแบบเรา
ใช่
อันสุดท้ายคือเทคโนโลยี
ค่ะ
ท่านโคสิตบอกเสมอว่าถ้าเราถึงทางตันแล้ว ทำไม่ได้แล้วมันมีเทคโนโลยีให้ซื้อเลย
ซื้อเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องซื้อเข้ามาฮะ
ค่ะ
เพื่อเสริมให้มันทุกอย่างมันเร็วขึ้น
ครับคัมภีร์4หัวข้อนี้มันกี่ปีมาแล้วครับ
อ๋อ เกือบ20 ปีแล้วครับ
20 ปีหมายความว่าวันนั้นที่ คุณก๊อฟไปนั่งเรียนกับทางชมรมนะฮะที่ SME จัดที่พัทยานี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับถ้าไม่มีวันนั้นเนี่ยไม่มีสุขสมบูรณ์ทุกวันนี้
นะครับก็ปรบมือให้กับ งานวิชาการอันนี้ด้วยครับนะครับ <laughs> โอเคครับ
อนาคตอะค่ะพี่ก๊อฟวางแผนว่ายังไงคะจะพัฒนาไปอีกในเรื่องของด้านไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเราก็มีพัฒนาไปอยู่3ด้านหลักๆนะ
อืมค่ะ
ก็คือมันมีตั้งแต่ต้นน้ำ
ค่ะ
ก็คือเรื่องเกษตรกร กลางน้ำก็คือในโรงงานเราเองแล้วก็ปลายน้ำก็คือเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่ต้องทำในอนาคตต้นน้ำเนี่ยก็คือที่ผ่านมาเรารู้เลยว่าถ้าเกิด คนที่ส่งวัตถุดิบให้เราก็คือเกษตรกรเขาอยู่ไม่ได้
อืมค่ะ
เราก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็ยังมีหลายๆโรงงานที่ต้องหนีไปภาคอีสานหรืออะไรเนี่ยที่อยู่ไม่ได้อย่างพวกอ้อยพวกอะไรเนี่ยเราเคยทำนี่มาก่อนเรารู้เลยว่าเราต้องทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาอยู่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของอะไรเรื่องของการ ลดคอสลดต้นทุนให้เขา
ค่ะ
นะครับเรามีเป้าหมายเลยว่าเราจะให้แรงงานที่อยู่ในสวนปาล์มเนี่ยอย่างทุกวันนี้มี1คนต่อ30ไร่ มาเลเซียอินโดเนี่ยอยู่1คนต่อ70ไร่เราจะเพิ่มเป็น 1คนต่อ120ไร่
เท่าตัวเลย เอาให้เหนือเขาให้เหนือเขาเลย
ทำทันทีต้องชนะมาเลอินโดไปเลย
ชนะมาเลอินโดเลย
ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าทำได้ยังไงก็ต้องมีเรื่องระบบเข้ามา
ครับ
ก็อย่างเรื่องโลจิสติก
ครับ
นะครับเราจะทุกอย่างไปเป็น sharing ได้ยังไง
อ่า
อย่างเช่นคนตัดปาล์มเนี่ยเราจะทำยังไงให้ว่าคนที่มีที่30ไร่50ไร่ก็ใช้คนงานเท่านี้เราจะมารวมกลุ่มมาแชร์เรื่องคนตัดปาล์มได้ยังไงเพื่อแชร์
ครับผม
cost อันที่2ก็คือเรื่องโลจิสติก
เรื่องรถขนส่งละ
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งรถมาส่งเข้าโรงงานผม300คันจาก300คันเหลือแค่30คันได้ไหม
อ่าค่ะ
นะครับทั้งหมดทั้งนั้นทั้งนี้คือการลด cost ให้กับเกษตรกร
ครับ
เพราะเกษตรกรเนี่ยเราไม่สามารถช่วยเขาเรื่องของราคาได้
อ่าใช่
ราคามันขึ้นลงตามราคาตลาดโลกแต่เราช่วยเขาในเรื่องของต้นทุนได้
เอาได้
อันที่สองก็คือเรื่องของยิว เราต้องไปช่วยเขาเรื่องระบบน้ำเรามีระบบน้ำ ราคาต้นทุนไม่แพง อย่างภาคตะวันออกมีปัญหากับภาคอีสานมีปัญหาเรื่องช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
ภาคใต้มีแล้ง2 เดือนตอนออกแล้ง5 เดือน
ค่ะ
ซึ่งเราไปดูระบบน้ำเนี่ยไร่ละ 20,000 อย่างเงี้ยเขาทำไม่ได้เรามีต้นทุนน้ำไร่ละ 3,000 อย่างเงี้ยเป็นระบบน้ำของอิสราเอลซึ่งตรงนี้จะช่วยเขาได้ยังไงก็คือ2อย่างก็คือลดต้นทุนอันที่2ก็คือเรื่องของการเพิ่มยิว
ครับ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเป็นเรื่องของตลาดโลก เราจะช่วยเขาลำบาก
แสดงว่าอย่างผลปาล์มที่มาแต่ละทลายที่มาจากไม่ว่าจะทางใต้ทางอีสานมาถึงที่เนี่ย แต่ละเจ้าเกษตรกรแต่ละคนก็จะมีต้นทุนไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
นะเรื่องจากขนส่งแต่กระบวนการ
อันนี้เป็นหน้าที่เราที่ต่อไปเราต้องเข้าไปช่วยเขาลดต้นทุน
อ๋อค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นมิตินี้ในผู้ประกอบการโรงงานเท่าไหร่
ไม่จำเป็นไม่ใช่เรื่องของผม
ใช่ ใช่
แต่ที่นี่ไม่ใช่
แต่ตอนนี้เราจำเป็นฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลดต้นทุนแล้วเราก็ได้อะไรเรื่องของคุณภาพกับเรื่องปริมาณเข้ามา
โอเค
ค่ะ
ส่วนอันที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของโรงงาน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าตอนนี้ด้วยเรื่องของค่าพลังงานเนาะ
อ่าค่ะ
ครับ
มันแพง ทีนี้ใช้คำว่าลดต้นทุนในโรงงานเนี่ยบางทีมันฟังแล้วมันยาก
ลดค่าไฟถูกไหมฮะ
ใช่ครับอันนั้นคือมันจริงมันถึงลดถึงกันระดับหนึ่งมันก็ไปต่อไม่ได้ละ
ไม่ได้โอเค
อ่าใช่
มันถึงจะจุดตันเนาะเราใช้วิธีคำว่าหาเงินในโรงงาน
หาเงินในโรงงานเก็บ
คุณมีวิธีคิดว่าคุณจะผลิตตรงนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงเร็วขึ้นได้ยังไงลดเวลาทำงานชั่วโมงลงมาได้ยังไง
ครับ
อันนี้กลายเป็นว่าใช้คำว่าหาเงินในโรงงานทำให้ทุกคนมีส่วนร่วม สมาชิกหรือว่าพนักงานเราทุกคนก็มีส่วนร่วมแล้วพวกเราจะมาหาเงินในโรงงานได้ยังไง
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงโควิดหรือเรื่องอะไรบางทีตลาดมันมีปัญหาเนาะ
ครับ
บางทีเราไปหาเงินภายนอกบางทีก็ไม่ง่ายแต่ด้วยการที่ผลิตเราได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะโรงสกัดที่เราเรียกว่าใหญ่กว่าโรงงานอื่นเขา
ครับ
2-3 เท่าในขนาดโรงงานเดียวหรือว่าการลงกลั่นเนี่ยกลายเป็นว่าเราโตขึ้นมาในระดับสเกลที่พอจะหาเงินในโรงงานได้
หาเงินใน
เราก็ใช้หาเงินในโรงงาน
ค่ะ
ลองขยายเพิ่มนิดหนึ่งครับอะไรที่พอเป็นรูปธรรมว่าหาเงินในโรงงานได้บ้างครับ
อ้าวอย่างเช่นว่า พลังงานเนาะ
ครับ
สมมติว่านึ่งปาล์มตันหนึ่งเนี่ยมาตรฐานมาเลอินโดเนี่ยเขาต้องใช้ steam ไอน้ำอยู่ 400 ถึง 500 กิโลไอต่อ1ตันปาล์ม เราย่อเหลือ200ได้ยังไง
อืม
หรือขั้นตอนในกระบวนการผลิตอะอะไรที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไปเลยได้ไหม
อ๋อค่ะ
ครับ
นะหรือว่าไปเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรหรือลด อย่างเนี้ยอย่างเช่นหากันในโรงงานอย่างเช่นตัวอย่างขวดนี่เป็นขวดตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยขวดตัวเนี้ย หนัก27กรัม
ตัวขวดพลาสติกนี้
ฝาเนี่ยหนัก เกือบ4กรัมเราจะย่อตรงนี้ลงมาได้ยังไง
ครับ
เพราะว่าย่อลงมาเนี่ยอย่างแรกก็คือลดต้นทุนด้วยอันที่สองคือลด เรื่องสิ่งแวดล้อม
อ๋อใช่
ได้
ขยะลดลงเพราะว่ายุโรปเขาบอกเลยว่าคุณต้องลดขยะพลาสติกปีหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่
ซึ่งตัวใหม่ของเราเนี่ยก็จะลดพวกนี้ลงมาอันนี้คือการหาเงินในโรงงานแบบหนึ่งส่วนปลายน้ำก็คือเรื่องของว่าอนาคตโรงงานเราจะไปตรงไหนบ้าง อุตสาหกรรมของโรงงานเราเนี่ยมีตรงนี้เยอะเรามี by-product เยอะ
ครับ
by-product อย่างเช่นพวกทลายปาล์มใยปาล์มน้ำเสียซึ่งเราจะมาผลิตไบโอแก๊สหรือจะต่อไปอนาคตอาจผลิตไฮโดรเจน
zero waste เลย
คืออุตสาหกรรม zero waste
ครับ
นะครับแล้วก็เอาพวก by-product เนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรม BCG
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายของภาครัฐอยู่แล้ว นะครับอันนี้สำคัญแล้วก็อย่างนึงก็คือเราจะไปสู่อุตสาหกรรมเรียกว่าโอลิโอเคมี
โอลิโอเคมี
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากเลยเมื่อ
โอเคมี
40 ปีที่แล้วเราจะได้ยินคำว่า โชติช่วงชัชวาล
ใช่ครับ
ของยุคป๋าเปรมเนาะ
แล้วปิโตรเลียม
บอกว่าปิโตรเลียม
ครับ
แต่ตอนนี้ปิโตรเลียมมันกำลังจะ down ลงมาเพราะว่ารถเริ่มไม่ใช้น้ำมัน
ใช่ครับ
ทีนี้รถไม่ใช้น้ำมัน by-product มันที่ไปทำพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะ ค่อยๆลดลง
ลดลง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็ต้องเอาพวกน้ำมันปาล์มเนี่ยมาแทนปิโตรเลียม อย่างพวกน้ำยาซักล้างเม็ดพลาสติกหรือพวกสาร lubricant สารหล่อลื่น
ก็เป็น by-product จาก ปาล์มน้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มทั้งหมดเลย หรือก็เป็นการต่อยอดไม่ใช่ by-product ครับมีทั้ง by-product และมีการต่อยอด
ครับ
อ๋อค่ะ
หรือสับพวกเคมีภัณฑ์เวชภัณฑ์ ต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยหรือสารพวกอะไรโพลิเมอร์
อ๋อเรียกว่าแค่
ฉนวนกันความร้อน
จากแค่ปาล์มอย่างเดียวสามารถ
จากผลปาล์มเนี่ยฮะ
ผลปาล์ม
ใช่ครับ รวมไปจนถึงเมืองไทยเป็น เรียกว่าอะไรครัวของโลก
ครับ
อ่าค่ะ
แต่ครัวของโลกเราเป็นครัวที่ไม่ปลอดภัยเลย เรายังนำเข้าสารเคมีมาปีละ 200,000 ตัน
ใช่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 
ค่ะ
เราก็น้ำมันปาล์มก็สามารถทำยาฆ่าแมลง
อืม
ยาฆ่าแมลงที่เป็นแบบชีวภาพได้ก็คือคนกินไม่เป็นไรแต่แมลง
ครับ แสดงว่าอีกหน่อยกล่อง
ตาย
ข้าวที่เราต้องใช้ปิโตรเคมีผลิตกล่องข้าวก็ใช้ไอ้ผลิตภัณฑ์จากตัว
จากทลายปาล์มได้ก็จะเป็นกระดาษอย่างคล้ายๆชานอ้อย
อืม
แม้แต่ว่าต่อไปคนอาหารอย่างถ้าเกิดยาฆ่าแมลงที่ทำจากปาล์มเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนฉีดก็ปลอดภัย
อ่า
คนปลูกก็ปลอดภัย
คนทาน
คนทานก็ปลอดภัยแล้วเราก็ส่งออกทั่วโลกได้
คนขายดีหมด ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อุตสาหกรรมปาล์มเนี่ยจะช่วยกับอุตสาหกรรมอาหารประเทศไทยได้
อ๋อค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันยังมีอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญกับสุขสมบูรณ์มากก็คือพนักงานของที่นี่
ครับ
จัดการบริหารยังไงครับกับพนักงานที่นี่ฮะให้เขาอยู่แบบมีความสุขเหมือนชื่อของบริษัทอย่างเงี้ยฮะ
คือจริงๆบริษัทเราเนี่ยมี คนไทยกับคนต่างชาติอยู่ประมาณครึ่งๆเลย
ครับ
อ๋อ
เราเป็นโรงงานนานาชาติเนาะ
นานาชาติ
เรานานาชาติรอบบ้านเรา
AAC เลย
ใช่ครับ CIMB หมดเลย
ครับผม
ทีนี้เราทำยังไงให้โรงงานเนี่ยเป็นของเขา
อืม
คือเขามีส่วนร่วมหมดเลยนะครับก็กลายเป็นว่าเขาอยู่กับเราเนี่ยต้องทำยังไงว่าโรงงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขา
ต้องให้เขาพูดว่านี่โรงงานของฉันนะอย่างนั้นใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ ก็อย่างเช่นพวกเราก็ตอนนี้เราก็ได้ยกเลิกของเรื่องเงินเดือน
หืมไม่มีเงินเดือน
ทำงานที่นี่ไม่มีเงินเดือน
ไม่มีจ่ายรายวันด้วย
ไม่มีอะไรวันอีก
ปาล์มเข้าเท่าไหร่คุณเหมาไปเลยเขาเป็นเจ้าของโรงงานแล้ว
นะครับ อ๋อ
เขาก็ได้ส่วนแบ่ง
ค่ะ
จากโรงงานก็คือปาล์มเข้ามากได้มากได้น้อยเข้ามาได้น้อยๆ
ครับ
คุณช่วยทำโรงงานให้ดีมีประสิทธิภาพเขาก็ได้เงินเยอะ
อ๋อก็คือไม่มีตายตัวว่าเท่าเดิมและ
ทุกคนเป็นฟันเฟืองเลยง่ายๆ
ไม่มีแล้ว ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะต้องก็ช่วยกันหมุนช่วยกันหมุน
ซึ่งเราก้าวข้ามคำว่าค่าแรงขั้นต่ำ
เออ
ที่นี่เท่าไหร่ครับถ้าคนหนึ่งที่เฉลี่ย
แล้วอีกอย่างหนึ่ง โอ้ คนหนึ่งวันหนึ่งนี่เกือบพันอย่างนั้นนะครับ
โอเคฮะ
โอ้โห
หลักพันเป็นพัน
เพื่อนๆที่ชมอยู่นะครับ
ต่อวันนะคะ
มาสมัครที่นี่ฮะไม่ต้องคอยค่าแรงของพรรคไหนทั้งสิ้นครับมาที่นี่ครับ
เพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าอย่างนี้ฮะเราอยู่ชลบุรีเนาะ
ครับ
ตอนนี้นิคมอุตสาหกรรมล้อมรอบเราแล้ว
ค่ะ
ได้
ถ้าเราทำแบบเดิมๆ เดี๋ยวแรงงานเราก็หายหมด
อ่า
เพราะข้างๆเราเป็นโรงงานอะไรอะพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายแต่ตอนนั้นเป็นเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องว่าเราจะทำอย่างไรให้โรงงานเราที่มีอยู่
ค่ะ
มีประสิทธิภาพลำพังเครื่องจักรมันเดินมันเองอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญนะคือคน
อืม
30-40% มาจากเครื่องจักร 60-70% มาจากคนถ้าเราสามารถทำให้คนเนี่ยมีความตื่นตัวคือล้นได้เนี่ยตรงนี้ช่วยได้มาก ครับผม
ค่ะ
ผมเคยได้ยินคุณก๊อฟพูดถึงสูตร1ใน3มันเป็นยังไงครับ
1 ใน 3ใช่ไหมครับก็คือ อย่างเช่นว่าเราจะทำมาแล้วแต่เนี่ยอย่างเราจะสร้างโรงงาน
ครับ
เราสามารถใช้เงินทุนแค่1 ใน 3ได้ไหมสมมุติว่าเราอยากจะต้องลงทุน100 ล้าน
อ่า
อ่ะ
เราจะไปกู้เงินใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ต้องมีเงินของเองอย่างน้อย 30%
อ๋อโอเค
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องแรงพนักงานหรือคนงานในโรงงาน
โอเค
ค่ะ
ถ้าเกิดเราย่อมาคนอื่นก็ใช้100 คนเราใช้30 คนได้ไหม
โอเค
อืม
เรื่องของ การใช้พลังงาน นะฮะอย่างไอน้ำเนี่ยเราใช้แค่1 ใน 3ของโรงงานอื่นได้ไหมเราใช้พลังงานไฟฟ้า1 ใน 3คนอื่นได้ไหม
ครับ
ค่ะ
เราใช้น้ำแค่1 ใน 3ของคนอื่นได้ไหมถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้เราก็จะเป็นโรงงานที่มีความมั่นคงและปลอดภัย
อ่า
ทุกอย่างอยู่บนความไม่ประมาท
โอเคถ้าเราต้อง กู้เขาทั้ง 100% มันก็เป็นความเสี่ยงของเราถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าเราจะมีสักส่วนหนึ่งก่อน ถูกไหมฮะมีสักส่วนหนึ่งแล้วก็อีกสองส่วน
แต่ทั้งหมดนี้ต้องมาจากความรู้นะฮะ
ต้องมีความรู้ก่อน
รู้ว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ตัดออก แล้วก็ต้องใส่โน้ตฮาวเข้าไป
ไม่ใช่แห่ตามกันเข้าไปไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ต้องใส่ความสามารถในการจัดการเข้าไปบางทีเรารู้แต่เราไม่ทำ
อ่ะ
หรือว่าพนักงานเราไม่มีทักษะหรือประสบการณ์เพียงพอก็มีปัญหาอีกก็คือเรื่องของความสามารถในการจัดการ
อยากทราบค่ะอุดมคติในการ บริหารจัดการหรือการทำงานของพี่ก๊อฟอะค่ะ มีอุดมคติอะไรบ้างคะที่เป็นแบบอยู่ในใจมาตลอด
ครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรากำลังพัฒนาและเปลี่ยนแปลงองค์กรเราอยู่จากที่เราเป็น SME เนาะ
ครับ
เราค่อยๆเติบโตมาเนี่ยกลายเป็นพนักงานเราตอนนี้มันมีเยอะแล้วเกือบ 2,000 คนเนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันต้อง เปลี่ยนแปลงด้วยเรียกว่ามีวัฒนธรรม
พัฒนาองค์กร ครับ
องค์กรใช่ไหมฮะเราบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่คำว่าเป็นคำว่าสมบูรณ์
ครับ
ก็คือไม่มีอะไรที่สุขสมบูรณ์
อ่า
ก็แปลว่ามันไม่มีทุกอย่างมันไม่สมบูรณ์ต้องมีการพัฒนา สม่ำเสมอ
ครับหมายความว่า
ทุกวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
โอเค
ทุกวันนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ครับพอทุกวันนี้อาจจะดูสุขมันอาจจะไม่สุขแต่ต้องทำต่อเพื่อจะได้สุขอย่างต่อเนื่องไป
ใช่ครับ ไม่มีคำว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคอมพิวแล้วไม่มี
ไม่มี
พัฒนาได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับเราอยากจะทิ้งท้ายว่า นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมอย่างที่เคยบอกไว้ตอนต้นนะครับว่าวันนี้เรา ได้เห็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าอะไรฮะให้ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเราจะบอกว่าทั้ง good ทั้ง great ทั้ง growth นะทั้ง green แล้วก็ together นะครับกับ
Together
ตามรอยธุรกิจดาวเด่นของเราวันนี้นะครับและนี่คือคุณก๊อฟนะครับคุณสุประชัยจินตนาเลิศครับนะครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นไงฮะน้องสองหลังจากที่ได้ฟังคุณก๊อฟมานะครับ มีความคิดเห็นไงครับ
คิดว่าบริษัทนี้นี่เรียกว่าเป็น 5G ได้เลยนะคะ
หมายถึงว่าให้ถึง 5G เลยเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
5G ครับ
ก็มี Good ค่ะ
ครับ
Good ในที่นี้เราให้ความหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะ
ครับ
ดีต่อผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ Great ค่ะ
ครับ
Great ก็คือโรงงานนะคะที่เราเห็นนี่ที่เราไปดูมาเนี่ยคือดีมากยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก ครับผมนะฮะ
แล้วก็ Growth ค่ะ
ครับ
Growth ก็คือมีการพัฒนาของบริษัทอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเลยใช่ค่ะ
เติบโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าให้ตัวก็เป็นน่าจะเป็นตัวกรีนนะที่เราได้เยี่ยมชมเพราะว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ก็คือ Zero Waste เลย
นะครับ Zero Waste ในอุตสาหกรรมนี้แล้วก็ Together นะครับก็คือคนที่คบค้ากับสุขสมบูรณ์จะมีความสุขมีความ
ค่ะ เติบโตไปด้วยกัน
เติบโตไปด้วยกันอย่างสุขอย่างยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือตามรอยธุรกิจดาวเด่นของกลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์ค่ะครั้งหน้านะคะเราจะไปติดตามธุรกิจดาวเด่นธุรกิจไหนนะคะรอติดตามได้เลยค่ะ